สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ไปเจาะเลือดมานะคะก็อยากจะแวะมาแชร์ประสบการณ์ที่ คิดว่าสาวๆหลายๆคนต้องเคยเจอปัญหานี้แน่นอนเลยนะคะใครที่รูปร่างเล็กๆหรือ เอ่ออาจจะรูปร่างไม่เล็กแต่เส้นเลือดมันจมนะคะเส้นเลือดที่เวลาเอ่อตรงข้อพับนะคะเวลาเราจะเจาะเลือดหรือตรวจเลือดเนี่ยเขาก็จะใช้ ในส่วนตรงนี้นะคะ อย่างน่องเนี่ยเอาเป็นว่าเคยเจอสาหัสสุดๆน่ะ สิบจึก เจาะเข้าไป <laughs> เจาะทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายเอ่อหลังมือทั้งขวาทั้งซ้ายคือแบบ มันก็เลือดมันก็แบบว่าไม่เขาเขาไม่โดนเส้นเลือดอะว่าง่ายๆคือเลือดมันมันไม่เดินออกมาเพื่อที่จะ ลงหลอดที่เขาเตรียมเอาไว้นะคะแต่อย่างวันนี้หน่องเจอในลักษณะของ เอ่อ ก็จริงๆประสบการณ์อันนี้ก็เคยเจอมาแล้วนะคะเขาจิ้มเข้าไปแล้วแหละจิ้มเข้าไปแล้ว แต่มันยังไม่ได้ ในจุดที่ เลือดมันจะ เดินออกมา เข้าสายแล้วก็ลงหลอดที่เขาเตรียมเอาไว้นะคะ เขาก็ถอย นะคะถอยเข็มออกมาแล้วก็ดันเข้าไปใหม่นะคะก็ยังไม่ได้ก็ถอยเข็มออกมาแล้วก็ดันก็คือเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนเขาเรียกว่า โอเคหาทิศทางก็คือ ควานหา <laughs> นั่นแหละโอ้โหอันนี้แบบบอกเลยว่าเจ็บนะมันจะปวดเหมือนเวลาเราโดนมีดบาดแล้วแบบมันปวดนะ ทีนี้ด้วยความที่เราอ่ะก็ เป็นคนที่ไม่ เราจะไม่คอมเพลนไม่อยากคือจะไม่พูดนะเพราะว่า เราก็รู้แหละว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุแบบนี้แต่หน่องมองในในแง่ที่ว่าหน่องว่าเขาไม่มีความชำนาญเพราะว่าเขาอาจจะเจอแต่คนที่เอ่อสรีระรูปร่างที่เขามีเอ่อเส้นเลือดแบบ แบบว่าง่ายๆเจาะง่ายเขาไม่ได้เจอแบบแบบอย่างสภาพ <laughs> สรีระร่างกายอย่างเรามันก็จะมีปัญหานะคะหน่อง หน่องก็แบบอืม ยิ้มนะคะ ยิ้มอย่างเดียวนั่นแหละแต่ก็คือเขาก็ อย่างวันนี้ทำถือว่า ถือว่าปวดไม่เยอะเท่ากับที่เคยเจอที่ว่าถอยเข้าถอยเข้าถอยออกครั้งแรกอะหน่องเจอทั้งหมดหกรอบหกรอบคือมันอยู่ในนั้นแหละเข็มมันคาอยู่ข้างในเอ่อช่วงข้อพับแล้วนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะรอยเจาะวันนี้ก็ก็ถือว่านี่จุดนี้นะคะ ก็ถือว่าแบบ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้แหละเวลาถ้าเขามันช้ำอ่ะมันจะขึ้นสีมันจะเปลี่ยนเป็นม่วงๆเขียวๆอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเอ่ออย่างตอนที่น้องโดนไปสิบรอบที่เขาเจาะแล้วเจาะอีกอ่ะจนเขาต้องบอกว่าเดี๋ยวเธอกลับมาใหม่ได้ไหมเธอกลับไปแบบว่ากินน้ำเยอะๆแล้ว แบบว่าค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนั้นหน่องก็แบบ เร่งรีบแต่ก็คือดื่มน้ำด้วยปกติหน่องจะใช้การดื่มน้ำอย่างน้อยก็สองแก้วขึ้นไปสองแก้วก็เอ่อครึ่งลิตรน่ะห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร ประมาณนั้นนะคะ <sighs> อย่างวันเนี้ย ก็เตรียมพร้อมนะก่อนออกจากบ้านนะสามแก้วนะอย่างน้อยก็เกินครึ่งลิตรเกินห้าร้อย มิลลิลิตร แน่นอนนะคะเพราะว่าในหนึ่งแก้วอ่ะน้ำมันจะประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะเหมือนประมาณนมกล่องนะคะนมหนึ่งกล่องนะคะอย่างอย่างที่เราเห็นนมเอ่อนมที่ที่อยู่ในกล่องกล่องแบบแบบบ้านเราในประเทศไทยนะคะ ก็ สามแก้วก่อนออกจากบ้าน <laughs> ไปถึงอ่ะก็ปวดฉี่นั่นแหละแต่พอระหว่างรอที่จะเจาะเลือดอ่ะ เราก็เห็น น้ำดื่มขวดน้อยๆขวดน้อยๆเนี่ยประมาณสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยเราก็ดื่มก่อนก่อนจะเข้าห้องเจาะเลือดนะคะแต่ก็ก็เหมือนเดิมแต่รอบที่แล้วเอ่อก็ถือว่าโชคดีรอบเดียวผ่านก็ มันก็ต้องคอยลุ้นกันทุกๆรอบเวลาเจอเจ้าหน้าที่นี่แบบว่า เอ่อ จะใช้คำว่าอะไรล่ะ มัน จะเรียกว่าแล้วแต่ดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่อย่างรอบรอบที่แล้วเลยนะคะน้องหน้าเด็กมากน้องก็ว่าแล้วเดี๋ยวต้องโดน แต่รอบเดียวผ่านแต่ก่อนหน้ารอบที่แล้วนะ สามรอบ เอ่อมากกว่าสามรอบสิสี่ สี่เอ่อ สี่จึกอะแต่ใช้คนสามคนคนแรก สองจึกไปคนสอง เอ่อ เขาก็ทำไม่ได้นะคะ คนสามนะคะ ก็คนสามนี่ก็คือน่าจะเป็นผู้ชำนาญงานหน้าตาเขาก็ดูผ่านงานมาเยอะก็คือเขาถึงกับเขาใช้เอ่อตรงขอบเขาเรียกว่าอะไรตรงตรงเส้นตรงขอบตรงนี้นะคะตรงข้างๆข้อมือนะคะก็ก็ผ่านไปก็ก็คือแบบโอ้โห ทรมานเส้นเลือดเหลือเกินนะคะ <laughs> ก็แวะมาบอกเล่าพูดคุยกันเนอะเผื่อเพื่อนๆใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ก็แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะวันนี้น้องก็ มีเท่านี้นะคะที่จะมาเล่าให้ฟังก็อยากจะเก็บประสบการณ์เนาะเผื่อว่าเวลาที่เราเจาะเลือดดูซิว่า <laughs> ตรวจเลือดเอ่อตรวจฮอร์โมนแต่ละรอบเนี่ยมันมันมันเรียกว่ามันสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องเจอแบบนี้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วอะ บอกไว้เลยว่ารูปร่างอย่างนี้หรือว่าเส้นเลือดที่มันจมหรือว่าเส้นเลือดที่มันแบบไม่ไม่ค่อยจะพองตัวนะเขาเห็นเรียกว่าเขาหายากอะแต่จริงๆแล้วถ้าเขาชำนาญจริงอะแตะไปอะมันต้องได้แหละมันต้องเจอนะอย่างเวลาเราไปประเทศไทยเวลาไปตรวจเลือดหรือให้เอ่อดริปวิตามินหรือ ไอ วี นะเวลาใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเวลาเขาเจาะ ต่อท่อนะใส่เข็ม เขาก็เจาะครั้งเดียวไม่ไม่เคยเจอหลายครั้งนะเพราะเขาตีตีปุ๊บเขาจะรู้ไงถ้าชำนาญจริงๆอ่ะเขาจับเขาจะรู้เลยว่าตรงไหนคือเส้นเลือดตรงไหนคือสิ่งที่เขาจะต้องเอาเข็มลงเข้าไป แหมเราก็พูดได้นั่นแหละแต่ก็คือจากประสบการณ์ก็ นะ อยู่อเมริกามา สิบสาม ปีแล้วก็เจอแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ปีแรกๆจนปีปัจจุบันนะคะ โอเค วันนี้ก็แวะมาพูดคุยทักทายบอกเล่ากันเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมีอะไรอีกก็จะแวะมาพูดคุยกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ